เกิดความสมดุลกัน แต่สิ่งที่จะสมบูรณ์นั่นก็คือมีแบบอย่างก็คือจากตัวท่านนบีที่เป็นมนุษย์เหมือนพวกเรา แต่ด้วยกับความเป็นมนุษย์แต่ท่านมีความประเสริฐและก็เป็นผู้ที่ถูกคัดเลือกมาเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเรา ดังนั้นเมื่อเราเป็นอุมมะห์เป็นแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คงจะได้ยินได้ฟังกับซุนนะห์แบบอย่างของท่านมามากมายกับการปฏิบัติ คงจะได้ยินกับการที่จะฟังจากบรรดาซอฮาบะห์ริฎวานุลลอฮุอะลัยฮิม วันนี้ท่านพี่น้องครับผมขออนุญาตนำเสนอ เป็นวุศยัตเป็นคำสั่งเสีย ของอิหม่ามท่านหนึ่งก็คืออิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ เป็นอิหม่ามที่เกิดมาในยุค ที่อยู่ในช่วงประมาณกอรนุนอวัลก็คือว่าในศตวรรษแรกที่เรียกว่าเป็นคนสลัฟซอและห์แหละท่านพี่น้องครับ เพราะท่านเสียชีวิตในปีที่150ดังนั้นสลัฟซอและห์ก็คือคนที่อยู่ในกุรูนทั้ง3ก็คือในยุค300ปีในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและหลังจากท่าน300ปีเนี่ยท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์เป็นคนที่อยู่กอรนุนอวัลก็คือศตวรรษแรก ดังนั้นเมื่ออยู่ในศตวรรษแรกสิ่งที่ผมชอบแล้วผมนำมาเตือนตนเองและขออนุญาตนำเสนอกับท่านพี่น้องเพราะว่าท่านได้เตือนกับลูกศิษย์ของท่าน ก็ขออนุญาตถ่ายทอดด้วยกับความเป็นครูเป็นผู้ที่สอนหนังสือว่า เวลาเราจะสอนหนังสือเด็กๆนะท่านพี่น้องครับเราต้องสร้างจิตสำนึกเขาก่อน เราต้องสอนเขาก่อนว่าจะให้เรียนรู้อะไร เหมือนกันในความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราก็สามารถจะนำคำสอนของท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์เนี่ยไปบอกกับลูกหลานของเราก่อนว่าจะไปเรียนหนังสือนั้นเพื่ออะไร คำแรกท่านพี่น้องครับท่านได้กล่าวอย่างนี้ว่า อุตลุบุลอิลมะอาวะลัน ท่านได้สั่งเสียกับลูกศิษย์ของท่านว่าจงเป็นผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้อาวะลันเป็นประการแรก และเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า อะไรควรก่อนอะไรควรไว้หลัง เสร็จแล้วเมื่อท่านพูดคำว่าให้มีการเรียนรู้ ให้มีการแสวงหาวิชาความรู้แล้วนะท่านพี่น้องครับ ประการที่สองก็คือ ท่านได้ใช้ให้เราเนี่ยท่านพี่น้องใช้ให้ลูกศิษย์ก็คือว่าซุมมัจญะมะอิลมาละมินัลฮะลาล เมื่อมีวิชาความรู้แล้ว ให้เป็นบุคคลที่อะไรครับไปแสวงหาไปสะสมทรัพย์สมบัติ จากของที่ฮาลาลก็คือหมายความว่าหลังจากมีความรู้แล้วเรียนหนังสือแล้วสามารถที่จะทำงานได้แล้วสามารถที่จะประกอบอาชีพได้แล้วเตือนก็คือว่าอย่าให้เงินนั้นมาจากเงินที่ฮารอม ประการที่สองนะท่านพี่น้องนะ ประการที่หนึ่งก็คืออะไรครับ ให้เรียน ให้แสวงหาวิชาความรู้ ประการที่สองก็คือว่า ให้ลูกศิษย์ของท่านนั้นเป็นบุคคลที่อะไรครับแสวงหาอาชีพจากเงินที่มันฮาลาลก่อน ท่านไม่ได้สอนลูกศิษย์ของท่านว่าเรียนจบแล้วก็ไปหางานทำ แต่ท่านเตือนด้วยกับการที่เป็นครูด้วยจิตสำนึกว่าเมื่อเรียนจบแล้วมีความรู้แล้วเนี่ยหรือว่าถ้ามีความรู้แล้วจงไปหาทรัพย์จากทรัพย์ที่ฮาลาล ประการที่สามท่านพี่น้องครับซุมมะตะซะวัจ หลังจากนั้นค่อยแต่งงาน เนี่ยท่านพี่น้องจึงถามว่าเราจะได้ยินไม่ว่าจะเป็นการโต้วาทีไม่ว่าจะเป็นการเสวนาแล้วก็พูดกันบอกว่าเรียนก่อนแต่งหรือแต่งก่อนจบก่อนแล้วค่อยแต่งหรือว่าแต่งก่อนตอนเรียนไปด้วย หรือเรียนด้วยแต่งงานไปด้วยหรือว่าแต่งงานด้วยแล้วก็พากันไปเรียนด้วย อะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยแต่ถ้าท่านพี่น้องลองมาดูคำว่า วุศยัตคำสั่งเสียของท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ ท่านจะพบว่ามันเป็นการวางตะเตบที่ค่อนข้างจะสละสลวยมาก ให้มีความรู้สึกว่าต้องเรียนหนังสือถ้าไม่เรียนหนังสือเนี่ยเราทำงานไม่ได้เมื่อทำงานไม่ได้ไม่มีเงินเนี่ยท่านพี่น้องเราไม่มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน ถ้าเราคิดแบบนี้นะท่านพี่น้องนะมันกลับตลปัดกับบ้านเราเลย บ้านเราทุกวันนี้เนี่ยให้กระทรวงมาคิดด้วยท่านพี่น้องครับให้รัฐมนตรีมาแล้วก็เราก็จะเห็นว่าคนที่ไม่ชอบการศึกษาก็จะบอกว่าการศึกษาไทยล้มเหลว เพราะรัฐมนตรี ผมคนหนึ่งผมบอกว่าท่านอย่าประนามใครเลย ถ้าหากว่าใครก็ตามถ้าเป็นพ่อแม่แล้วก็บอกว่าผอ.เพราะครูเพราะรัฐมนตรีเพราะรัฐบาลผมบอกเพราะพ่อแม่แหละ ทำให้เราโยนความผิดให้กันละท่านพี่น้องครับ ไม่ได้มาแก้ต่างให้กับรัฐบาลไม่ได้แก้ต่างให้กับความเป็นครูผมก็เป็นผู้ปกครอง แต่ครั้นี้เมื่อเราเห็นจุดบอดเราเห็นจุดอ่อนเนี่ยท่านพี่น้องครับเราต้องควรคิดกันว่าเราจะทำอย่างไร แต่กุศโลบายหนึ่งเนี่ยท่านพี่น้องจากคำสอนที่เป็นอุศยัตของท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์เนี่ยแล้วมันก็เห็นชัดแล้วว่าในประเทศอาหรับเนี่ย คนอาหรับไม่มีโอกาสที่จะแต่งงานเหมือนบ้านเรา คนบ้านเราเนี่ยท่านพี่น้องครับเรียนหนังสือไม่เรียนหนังสือท่านพี่น้องลองดูนะผมขออนุญาตนะลองไปดูเหมือนกับที่ผมเคยฟังรายการของทีวีมุสลิมนะท่านพี่น้องได้ชมเนี่ยมีวิทยากรท่านหนึ่งบอกว่าคนที่ไปเรียนรุ่นเดียวกับท่านนะเป็นร้อย ตอนเรียน เขาเรียกว่าระดับซะนาวีเนี่ยเสร็จแล้วได้ไปเรียนเมืองนอกไม่กี่คนเองแล้วกลับมาแล้วที่มีผลงานรับใช้สังคมมีไม่ถึง2คนเอง นั่นของท่านนะแล้วของผมต่างหากแหละแล้วก็ของคนอื่นอีกแหละหมายความว่าคนในประเทศไทยเนี่ยไปเรียนเมืองนอกเนี่ยท่านพี่น้องครับกี่แสนคนแล้วถ้านับนะ ไม่ใช่หมื่นแล้วนะผมว่านะท่านพี่น้องนะน่าจะเกือบถึงแสนแล้ว ตั้งแต่รุ่นก่อนจนกระทั่งรุ่นปัจจุบันเนี่ย แล้วไม่ได้บอกว่าเฉพาะทีวีมุสลิมที่เป็นนักวิชาการคนที่จะอยู่ทางนราธิวาสคนที่จะอยู่ทางยะลาคนที่จะอยู่ทางเบตงเขาเหล่านั้นก็รับใช้สังคมทำงานเพื่อศาสนาแต่เขายังไม่มีโอกาสมาเหมือนกับเราที่ออกทางทีวีเนี่ย ดังนั้นคนเหล่านั้นนะท่านพี่น้องที่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศของเมืองนอกเขาจะเข้าใจเลยว่า คนอาหรับต้องเรียนหนังสือเอง เสร็จแล้วทำงานก่อนท่านพี่น้องจบปริญญาตรีคืออายุ22แล้วก็เสร็จแล้วทำงานอีกเกือบ20ปีต้องหาเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านหรือจะปลูกบ้านหรือซื้อที่แล้วเสร็จแล้วต้องเก็บเงินเพื่อที่จะขอเจ้าสาวขอภรรยาอายุเกือบ40แล้วส่วนมากเขาจะขอภรรยาก็คืออายุ20ก็คือจบปริญญาตรีเดินกันนะนึกว่าพ่อกับลูกท่านพี่น้องครับ ทำไมเขาถึงเป็นเช่นนั้นคำสั่งเสียของท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ด้วยกับการที่สอนให้เรียนหนังสือเองทำงานเองแล้วหาเงินแต่งงานเอง มันจึงเป็นตัวกระตุ้นให้เด็กนะท่านพี่น้องครับมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไม่เรียนฉันไม่มีงานทำถ้าไม่มีงานทำฉันไม่มีคู่ครอง เสร็จแล้วเห็นไหมครับท่านพี่น้องถ้าใช้กุศโลบายนี้นะ เรามาดูบ้านเรา มันไม่ใช่แบบนี้ บ้านเราท่านพี่น้องที่บอกว่าคนรวยเนี่ยท่านพี่น้องคนที่มีเงินเนี่ย ไปเรียนหนังสือเมืองนอกเนี่ยสำเร็จกี่คน เพราะส่วนหนึ่งเด็กเหล่านั้นนักศึกษาเหล่านั้นก็จะมีความคิดว่าพ่อฉันมีตึก แม่ฉันมีบ้านเช่า พ่อฉันมีนาพ่อฉันมีสวน พ่อฉันมีอะไรครับนากุ้ง คือเขามีความคิดว่าเรียนจบมาก็มีเงินอยู่แล้วไม่เรียนจบมาก็ได้เงินอยู่แล้วตึกทั้งหมดก็เป็นของฉันอยู่แล้วถ้ายิ่งเป็นลูกชายคนเดียวหรือเป็นลูกสองคนด้วยนะท่านพี่น้องครับความรู้สึกกับการที่อยากเรียนมันจึงไม่เกิด แต่คนที่จะประสบความสำเร็จและขยันเรียนไม่ว่าจะในเมืองไทยท่านพี่น้องปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทหรือเมืองนอกเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่เป็นคนจน ถามว่าทำไมคนจนมันคู่กับความรู้เพราะเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาไม่เรียนเขาไม่มีงานทำถ้าเขาไม่มีงานทำเขาไม่มีเงิน ไม่ได้เรียนหนังสือเพื่อเงินแต่มันจะเป็นตัดเตบการเรียนไปว่าดังนั้นคำสั่งของอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ จึงมาใช้ได้กับลูกหลานของเราว่าเราต้องให้เขารู้คุณค่าว่าอย่ายื่นให้เขาทั้งหมด ประเทศอาหรับไม่มีหรอกครับที่พ่อแม่จะมาเป็นคนออกมาฮัดให้ทอง10 บาทเงิน10ทอง10 บาทเงิน100,000นะ ประเทศอาหรับไม่มีหรอกครับเวลาแต่งงานเสร็จแล้วต้องไปอยู่บ้านเจ้าสาวหรือไปอยู่บ้านเจ้าบ่าวยังอยู่กับพ่อแม่เนี่ย ประเทศอาหรับท่านพี่น้องครับจะแต่งงานผู้ชายเป็นคนไปหาเงินเองแต่งงานเสร็จแล้วต้องเป็นคนไปเช่าบ้านหรือซื้อบ้านถ้าเช่าบ้านผู้หญิงก็ไม่เลือกคุณ ต้องไปอะไรครับไปซื้อบ้านถ้าเป็นเงินผ่อนเขาก็คิดดูก่อน มันจึงลำบากกับการที่จะได้แต่งงานสักคนหนึ่งแต่เวลาแต่งงานแล้วผู้หญิงเขามีความมั่นคงว่าเขาไม่ต้องไปนั่งรับใช้หนี้ เนี่ยคือคำสั่งเสียของท่านนะครับอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ และหลังจากนั้นท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์จึงบอกว่าอะไรกบิตักวะลลอฮ์ เมื่อมีคู่ครองแล้วก็ต้องมี aukuwah เนี่ยคือหลักของผู้ที่มียำเกรง ถ้าเรามีศรัทธาเรามี aukuwah เราเรียงลำดับของมันให้มันเกิดขึ้นในตัวเรา เมื่อเรามี aukuwah อะไรตามมาท่านพี่น้องครับว่าอาดาอิลอามานะ ท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์สั่งกับลูกศิษย์ว่าเมื่อมี aukuwah แล้วอย่าลืมอามานะห์ของตนเอง ถ้าจะบอกว่าตอนเรียนหนังสือก็คืออะไรครับเป็นอามานะห์ของการเรียน แต่เวลาถ้าแต่งทำงานก็คืออามานะห์ในรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานเมื่อแต่งงานแล้วอามานะห์ก็คือไปขอลูกสาวเข้ามาแล้วเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาเรานั่นคืออามานะห์ เมื่อมีอามานะห์แล้ววันนะซีฮะลิญะมีอัลคอซอวัลอามะ จะต้องเป็นบุคคลที่คอยตักเตือนนะซีฮะห์ซึ่งกันและกัน ตักเตือนไม่ใช่ตักเตือนเฉพาะคนในครอบครัวเราไม่ใช่ตักเตือนเฉพาะลูกหลานเราแต่เราตักเตือนทั้งอามะห์แล้วก็คอซอคอซอก็คือคนในเครือญาติของเราอามะห์ก็คือคนทั่วๆไป ดังนั้นนี่คือคำสั่งเสียของท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ที่ผมถือว่าผมได้อ่านและผมได้พบเจอแล้วผมก็คิดว่านี่มันเป็นคำสั่งเสียที่บอกว่าถ้าเราทุกคนนะท่านพี่น้องเวลาเรียนหนังสือเนี่ย เราอย่าบอกว่าต้องเลือกโรงเรียนแพงๆต้องเลือกโรงเรียนดีๆต้องเลือกครูที่อะไรครับเก่งๆสามารถจะพูดภาษาอังกฤษได้วิทย์คณิตเก่งแต่ท่านลืมสอนไปว่าเรียนหนังสือเนี่ยเรียนเพื่ออะไร ท่านพี่น้องเราจะเห็นนะคนที่เป็นครูนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนปะเนาะโรงเรียนสนวีโรงเรียนสามัญเนี่ย ท่านจะเห็นได้เลยก็คือว่าคนที่จะมีอุปนิสัยค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเขาเรียกคนเกย์เนี่ยนะ แต่ในความเกย์ในความไม่ดีของเขาเขาเจอที่ไหนเราเขาก็ทักเราอัสสลามุอะลัยกุม แต่ท่านพี่น้องดูคนที่เรียกว่าเป็นคนดีนะ คนที่เรียนสายวิทย์คณิตเนี่ยส่วนมากท่านพี่น้องคนที่เก่งเป็นเด็กอัจฉริยะของโรงเรียนเนี่ยส่วนมากพวกนี้เจอคนจะไม่ค่อยทัก ถ้ายิ่งเรียนจบสูงๆจะเป็นพวกจบด็อกเตอร์เนี่ยท่านพี่น้องดูสิเจอคนจะไม่ค่อยทักแต่คนที่จบม.6 จบแค่ปริญญาตรีดูเขาเหมือนไม่มีความรู้แต่เจอคนมนุษยสัมพันธ์เขามี ท่านอยากจะเป็นคนแบบไหนล่ะ ท่านจะเรียนศาสนาท่านจะเรียนสามัญท่านจะเรียนอะไรก็ตามเถอะแต่ถ้าหากว่าสุดท้าย การดำเนินชีวิตของท่าน ท่านไม่รู้จักมนุษย์ ท่านไม่รู้จักผู้ใหญ่ท่านไม่รู้จักคนมีความรู้ท่านคิดว่าท่านเป็นคนที่มีอำนาจท่านคิดว่าเป็นคนที่ท่านมีเงินแล้วเสร็จแล้วท่านก็จะอยู่แบบของท่านคนเดียวไม่เคยพึ่งพาใคร ผมถามว่าท่านปวดฟันท่านรักษาฟันของท่านเองได้ไหม ถ้าท่านจะปลูกบ้านท่านไปทำบ้านเองได้ไหม ชีวิตของเราท่านพี่น้องมันเหมือนมือ มันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันมือเนี่ยมาใดก็ตามมันหายไปสัก3 นิ้วแล้วก็ท่านลองเหลือ2 นิ้วสิ มันจะเรียกมือไหมครับเขาก็เรียกคนพิการนิ้วมันขาดหรือนิ้วด้วน แต่ถ้าหากว่านิ้วมันอยู่ครบ5 นิ้วแล้วท่านลองแบแล้วหงายดูท่านพี่น้องครับมันยังเป็นความสวยงามโลกของเราก็เหมือนกัน เมื่อมีครูก็ต้องมีนักเรียนเมื่อมีผู้ปกครองก็มีเด็กนักเรียนหรือมีลูกหรือถ้าหากว่าเราเป็นผู้ชายเราก็จะมีคู่ครองที่เป็นภรรยาผู้หญิง มันจะเป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นเราจงมองสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มานะเป็นความสวยงาม แล้วเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าโลกเนี่ยของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ มันเป็นสิ่งที่เราต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอย่างใหญ่หลวง เราอย่าปล่อยลูกหลานของเราไปเรียนหนังสือแบบภาษากรุงเทพนะท่านพี่น้องนะพี่น้องทางใต้เข้าใจภาษามลายูมากกว่าผมขอมาไอ้ที่บอกบารังตักเดนะปล่อยไปมันจะไปเรียนอะไรก็เรื่องของมันนั่นคือสิ่งที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง ดังนั้นคำสั่งเสียของท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์จึงมีค่าสำหรับผมนะผมขออนุญาตนำถ่ายทอดให้กับท่านถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็นำไปใช้และตักเตือนและอย่าลืมขอดุอาให้กับท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ที่ท่านเป็นผู้ถ่ายทอดแนวทางการสอนลูกและลูกศิษย์ให้กับเราในการดำเนินชีวิตครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกแก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ ใน การดำเนินชีวิตของเรา การใช้ชีวิตของเรา ต้องชุกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ต้องซิกรหมั่นรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ท่านพี่น้องกำลังนั่งฟัง เสียงของผมหรือนั่งชมภาพของผมที่อยู่ในจอทีวีมุสลิมเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะกล่าวด้วยใจหรือกล่าวด้วยปากจะเป็นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมก็ได้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ก็ได้หูก็ฟังไปท่านพี่น้องครับใจของเราก็อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ไปเนี่ย มันจะได้เป็นการสัมพันธ์ไปเรื่อยๆบางคนบอกฟังต้องฟังด้วยใจด้วยฟังด้วยหูก็อัลฮัมดุลิลละห์ แต่ถ้าหากว่าไม่ควรที่จะลืมก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตลอด ถ้าเราเป็นบุคคลที่อยู่กับอัลลอฮ์เราก็รับทราบอยู่แล้วอัลลอฮ์อยู่กับเรา ถ้าเราเป็นบุคคลที่ลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ลืมเรา แต่เราลืมอัลลอฮ์วันเนี้ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ท่านพี่น้องแต่ถ้าอัลลอฮ์ลืมเราในวันที่อัลลอฮ์ทรงตัดสินนั่นน่ากลัวมากๆเปรียบเสมือนกับเวลาเราจะฝากใครสักคนหนึ่งท่านพี่น้องเคยเห็นไหมล่ะเวลาเราจะฝากลูกหลานทำงานเนี่ย แล้วเสร็จแล้วฝากไปแล้วเนี่ยเขาไม่รับ เรามีความรู้สึกอย่างไร เปรียบคล้ายๆกันว่าเราเนี่ยไม่เคยที่จะเชื่อมสัมพันธ์ทำตัวตะกอรุบกับเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า แล้วเราก็จะไปขอวิงวอนจากอัลลอฮ์ในวันที่อัลลอฮ์ทรงตัดสินเนี่ยมันคงจะลำบาก ดังนั้น เราเป็นมุสลิมท่านพี่น้องครับ เราต้องหมั่นรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอยู่เสมอ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าวันนี้ขออนุญาต เป็นกำลังใจ แล้วก็ขอเป็นแรงใจให้กับพี่น้อง ที่ทำงานเพื่อศาสนาไม่ว่าจะวิทยากรของทีวีมุสลิมหรือแม้กระทั่งพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด ได้ไปสัมผัสชีวิตของพี่น้องเพื่อนๆท่านพี่น้องครับ โดยเฉพาะ3จังหวัดภาคใต้ วันนี้นะท่านพี่น้องนะ พี่น้องที่อยู่ทางเหนืออาจจะบอกว่า เราได้ฟังข่าวในสิ่งที่เรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำวันเนี่ย แต่มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องนะท่านพี่น้องครับ วันนี้พี่น้องที่อยู่3จังหวัดภาคใต้ที่เรียกว่าพูดมาลายูเนี่ย มีคำว่าด็อกเตอร์นำหน้านะท่านพี่น้องจบจากมาเลเซียจบจากจอร์แดนจบจากซูดานจบจากมาดีนาเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า100 คนแล้วแหละ นั่นคือความพยายามที่เขาอะไรครับทุ่มเทแม้กระทั่งประธานมูลนิธิท่านดร.บรรจงก็มีความทุ่มเทกับการเรียนจนกระทั่งจบ ก็เป็นแบบอย่าง ถ้าหากว่าได้คุยกันได้นำคำว่าด็อกเตอร์ทั้งหมดที่มีอยู่ที่เป็นมุสลิมแล้วมาคุยกันนะท่านพี่น้องนะทุกศาสตร์ทุกแขนงทุกสาขานะแล้วเราใช้เขาเหล่านั้นให้คุ้มค่า กับการที่เขาได้สละเวลากับการเรียนแสวงหาวิชาความรู้และนำความรู้ของเขาเหล่านั้นเนี่ยนะก็เรียกองคาพยพเขาเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยกันบูรณาการและเติมแต่งสังคมของมุสลิมบริหารองค์กรของมุสลิม ผมว่าท่านพี่น้องครับ อัลอิสลามุยะลูวะลายุอะลาอะไร ไม่มีอะไรจะสูงเด่นกว่าศาสนาอิสลามของเราแล้ว ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการมีคัมภีร์ที่ไม่มีการสังคายนาที่มาจากพระเจ้า และมันสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป็นล้าหลังและไม่ใช่ล้าสมัยแต่มันเป็นสิ่งที่นำยุคนำสมัย แต่คนที่จะมาบริหารคนที่มาจัดการคนที่